บทบาทของกรมธนารักษ์มีความสำคัญมากต่อเศรษฐกิจต่อสังคม ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเราทำได้ดีแต่ว่าต่างคนต่างทำเพราะฉะนั้นเราต้องมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนกรมธนารักษ์ไม่ว่าพวกเราจะทำงานอยู่ส่วนไหนของกรมธนารักษ์จะเป็นส่วนที่ดูแลที่ราชพัสดุ ดูแลในด้านการประเมินราคา ดูแลในด้านเหรียญกษาปณ์ ทุกหน้างานแม้แต่ฝ่ายสนับสนุนเราคือคนที่จะดูแลทรัพย์สินของแผ่นดินเราถึงมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนกรมธนารักษ์เพื่อให้พวกเราทุกคนช่วยยกระดับกรมธนารักษ์ไปในทิศทางเดียวกันเราจะเป็นกรมที่เพิ่มมูลค่าและคุณค่าทรัพย์สินของแผ่นดินขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมเดินหน้าประเทศไทยสู่ความยั่งยืน จะเห็นว่าความหมายตั้งแต่จุดเริ่มต้น เราจะไม่ใช่แค่ปกครองดูแลรักษาที่ราชพัสดุเราจะไม่แค่จ่ายแลกเหรียญกษาปณ์เราจะไม่แค่ประเมินราคาที่ดินแต่เรามีจุดมุ่งมั่นที่เราจะเพิ่มมูลค่าและคุณค่าทรัพย์สินของแผ่นดินเราสามารถที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยได้ ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงสังคมในเชิงสิ่งแวดล้อมและในเชิงวัฒนธรรมเราสามารถเดินหน้าประเทศไทยสู่ความยั่งยืน อันนี้คือยุทธศาสตร์ใหม่ของกรมธนารักษ์ การที่เราจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ไปด้วยกันเราต้องมีกลยุทธ์เพื่อเป็นกลวิธีที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันกลยุทธ์อันนั้นเรียกว่ากลยุทธ์ value V ย่อมาจาก value กลยุทธ์ในการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าทรัพย์สินของแผ่นดิน กลยุทธ์ตัว V จะช่วยกันขับเคลื่อนที่ราชพัสดุในการเพิ่มมูลค่าในหลายๆมิติ ทั้งในการขับเคลื่อนมูลค่าทำให้ผลตอบแทนของสินทรัพย์หรือที่ราชพัสดุของเราเนี่ยสูงขึ้น ตรงนี้เราจะมีนครนายกโมเดลเป็นต้นแบบในการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินที่ราชพัสดุในจังหวัดนครนายกและเราจะเอาต้นแบบนี้ขยายไปทั้งประเทศเราจะมีการดูว่าวิธีในการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของแผ่นดินเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เรามีที่ราชพัสดุอยู่เยอะ 12.6 ล้านไร่เราบริหารจัดการแค่1ล้านไร่ อีก10ล้านไร่กว่า บริหารครอบครองโดยหน่วยราชการอื่น เราจะทำยังไงให้หน่วยราชการอื่นที่เขาครอบครองมาร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของแผ่นดินด้วยกันเราถึงมีโครงการที่เป็นเรียกว่า landlord sharing เราเป็นเจ้าของที่ก็จริงแต่หน่วยราชการอื่นเขาครอบครองอยู่เราจะช่วยกันทำยังไงตอนนี้เราจะมีโครงการต้นแบบที่เราไปแชร์กับกระทรวงสาธารณสุขที่เขาดูแลที่ดินดูแลอาคารที่เป็นโรงพยาบาลเราจะช่วยกันบูรณาการที่จะสามารถทำให้เกิดการแชร์ ทรัพย์สินเนี่ยทำให้เกิดมูลค่าให้มีที่ มีโรงพยาบาลในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของแผ่นดิน ในกลยุทธ์ตัว V เรายังมี สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ คือเราจะเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาช่วยให้พวกเราทำงานง่ายขึ้น การที่พวกเราเนี่ยทำงานปัจจุบันนี้จะหาข้อมูลอย่างหนึ่งเนี่ย ในตัวที่ราชพัสดุเนี่ยหายากมาก จะต้องโทรไปถาม 3-4 คน จะต้องเปิดเอกสารอยู่หลายชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานก็จะยากลำบาก เราถึงมีโครงการที่เรียกว่าเอาฐานข้อมูลมาเป็นระบบฐานเดียวกัน เราจะมีการใช้ดิจิทัล ทำให้เกิดฐานข้อมูลเดียวกัน เรียกว่า Single Source of Data ต่อไปทุกคนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน เราจะเห็นข้อมูลเดียวกัน เวลาหาข้อมูลจะง่ายขึ้นมาก กดไม่กี่คลิก เราจะสามารถได้ข้อมูลว่าที่ราชพัสดุนี้อยู่ตรงไหน สัญญาจะหมดเมื่อไหร่ และตรงนี้ได้ผลตอบแทนในเชิงเศรษฐกิจเท่าไหร่ หรือควรจะไปใช้ในเชิงสังคม หรือในเชิงสิ่งแวดล้อม กลยุทธ์ value ตัว V ไม่ใช่แค่ในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว ในเชิงสังคมจะมีความสำคัญมาก เรามีโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์อยู่แล้ว เรามีการดูแลผู้บุกรุกในการที่เขาให้สิทธิที่ทำกิน แต่เวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราให้สิทธิที่ทำกินเขา แต่เขาก็ยังเดือดร้อน หลายคนยังขาดไฟฟ้า ขาดน้ำประปา หลายคนยังไม่มีอาชีพที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นเขายัง อยู่ด้วยความยากลำบาก โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ยั่งยืนเป็นส่วนของสังคม ที่เราในฐานะกรมธนารักษ์สามารถบูรณาการกับการไฟฟ้า การประปา เราสามารถดูแลในการส่งเสริมอาชีพเขาให้เขามีอาชีพที่ยั่งยืนได้ นี่ก็เป็นบทบาทใหม่ของกรมธนารักษ์ โครงการ Clean Energy พลังงานสะอาด เรามีอ่างเก็บน้ำ เราจะทำในลักษณะของ Solar Floating อันนี้คือการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าในเชิงความสะอาดในเชิงสิ่งแวดล้อม ในกลยุทธ์ A Appraise เราจะมีโครงการ Master Plan ในการประเมินราคาที่ดิน ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยลำบากมากในการประเมินราคาที่ดิน 30 กว่าล้านแปลงทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่มีจำนวนน้อย แต่เราต้องประเมินทุกแปลง เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัล แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมต่างๆ เราจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับธนาคารหลายแห่งดึงราคาประเมินเข้ามา เจ้าหน้าที่จะได้ทำงานสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น จะช่วยให้เราประเมินราคาที่ดินได้อย่างแม่นยำเหมาะสม เป็นธรรมและโปร่งใส ปัจจุบันนี้การประเมินราคาที่ดิน บางคนก็อยากได้ราคาที่ดิน ที่ประเมินราคาสูงเพื่อไปขอสินเชื่อแบงก์บางคนก็อยากให้ประเมินราคาที่ดินต่ำเพื่อลดภาระในด้านต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดความชัดเจนคือราคาที่ถูกต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและได้รับการยอมรับจากประชาชนตรงนี้แหละครับคือโครงการ Master Plan ในการประเมินราคาที่ดินและเราจะนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้เจ้าหน้าที่เราสามารถทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อีกโครงการในส่วนของ A-Press จะให้บริการประชาชนได้สะดวกในการรับรองการประเมินราคาทรัพย์สินออนไลน์ทุกวันนี้จะต้องไปหากรมธนารักษ์จะต้องมาให้รับรองเซ็นรายชื่อค่อนข้างยาก เราจะใช้ระบบดิจิทัลที่เรียกว่า D-Value เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยสามารถมาขอระบบการประเมินราคาที่ดินของเราทางออนไลน์ได้เลย กลยุทธ์ตัว L Legacy เราต้องการเพิ่มคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมให้กับทรัพย์สินของแผ่นดินในที่นี้คือเหรียญและพิพิธภัณฑ์ที่เราดูแล จะมีโครงการสำคัญเช่นโครงการ Master Plan ของด้านเหรียญ เราจะดูการผลิตเหรียญตั้งแต่ต้นน้ำไปจนการจำหน่ายจ่ายแลก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจ่ายแลกให้ประชาชนในการแลกเหรียญสามารถใช้เหรียญในทุกพื้นที่ได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการสามารถไปดูปลายน้ำที่เราสามารถให้เหรียญมาเป็นเหรียญสะสมเวลาคนมาสะสมเหรียญเนี่ยจะเห็นคุณค่าของเหรียญและเราจะมีการใส่องค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ในด้านเหรียญสะสมต่างๆซึ่งจะทำให้คนไทยเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ผ่านเหรียญกษาปณ์ของเรา กรมธนารักษ์ดูแลพิพิธภัณฑ์อยู่หลายแห่งเราสามารถเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ผ่านพิพิธภัณฑ์ต่างๆอาคารที่ราชพัสดุที่มีเป็นอาคารทรงคุณค่าเนี่ยหรือเป็นตัวกำแพงเมืองคูเมืองทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนนี่แหละครับบทบาทใหม่ของกรมธนารักษ์ ทั้งโลกเนี่ยตลาดเหรียญสะสมเขาเป็นที่ต้องการมากมีมูลค่าถึง 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐไม่ว่าตลาดฮ่องกงตลาดที่สหรัฐอเมริกาตลาดสิงคโปร์มีตลาดเหรียญสะสมที่คนมาเทรดกันมากมายแต่เมืองไทยเรากลับไม่มีตลาดเวลาผลิตออกมาเสร็จเราขายเสร็จเหรียญไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คนจะไปหาตลาดรองก็หาไม่ได้เหรียญปลอมก็มีเหรียญจริงก็มีทุกคนก็ดูลำบากกรมธนารักษ์เราเป็นคนที่ผลิตเหรียญเองเพราะฉะนั้นเราจะทำ Coin Marketplace ตลาดรองเหรียญสะสมตรงนี้เนี่ยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยและเราจะทำให้เป็นมาตรฐานตลาดโลก กลยุทธ์ U Unity กลยุทธ์ในการเพิ่มความเป็นหนึ่งเดียวของบุคลากร โครงการเก่งดีมีสุข ปัจจัยสำคัญที่สุดในการพัฒนาองค์กรคือคน คนของเราจะต้องเป็นคนเก่งดีมีความสุข เรื่องเก่งสอนทักษะ แห่งโลกอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัล เรื่อง AI เรื่อง Data Analytics คนกรมธนารักษ์จะไม่ต้องไปเสียเงินเรียนที่อื่น มาเรียนในโรงเรียนธนารักษ์ออนไลน์ที่จะเกิดขึ้น เรามีทักษะที่ใช้ในการทำงานในปัจจุบันเนี่ยคนกรมธนารักษ์ที่เก่งๆกำลังจะเกษียณออกไปอีกเยอะ เราจะมีโรงเรียนธนารักษ์ที่จะมาสอนเอาองค์ความรู้ของพี่ๆที่สะสมมาทั้งชีวิตมาถ่ายทอดให้คงอยู่ตลอดไป ในเรื่องดีเราจะมีเรื่ององค์กรคุณธรรม เราจะเป็นองค์กรที่สร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง เราจะร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมในกรมธนารักษ์ การมีความสุขเราจะมีการทำแบบสำรวจเซอร์เวย์ว่าคนในองค์กรต้องการอย่างไร คนในส่วนกลางอาจจะต้องการ ความสุขแบบหนึ่งซึ่งอาจจะแตกต่างจากคนในแต่ละพื้นที่ ผู้บริหารและพวกเราจะช่วยกัน และพวกเราทุกคนจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาให้องค์กรของกรมธนารักษ์เรามีความสุขเป็นองค์กรที่น่าอยู่ น่าทำงาน โครงการรมณียสถานให้น่าอยู่และกรีน โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทำสถานที่ทำงานของเราให้น่าอยู่ ร่มรื่น ร่มเย็น ทำงานอย่างมีความสุข เราจะมีการพัฒนาสถานที่ทำงานของเราให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น ร่มเย็น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถบริการประชาชน ให้คนที่เข้ามาติดต่อกรมธนารักษ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนแก่ คนพิการ ให้เป็น Universal Design ใช้บริการที่กรมธนารักษ์ได้อย่างมีความสุข สะดวก ตรงนี้แหละครับ จะเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของกรมธนารักษ์ กลยุทธ์ตัวสุดท้ายนะครับ คือกลยุทธ์ E Efficiency เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการทำงานและเทคโนโลยี เราต้องการที่จะเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมายกระดับการทำงานทำให้พวกเราทำงานง่าย สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เราจะมีการทำ Smart TRD จะเป็นการเชื่อมโยงระบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรามีหลายระบบเป็นระบบเดียวกัน เราจะมีการพัฒนาเว็บไซต์ โดยมีการทำ UX UI ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน ความต้องการของพนักงานทำให้ระบบใช้งานง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเรายังมีระบบดิจิทัลสารบัญ ซึ่งใช้ดิจิทัล ระบบในการทำงานจะง่ายขึ้น จะมีการทำงานเป็นการเซ็นทางอิเล็กทรอนิกส์ หาข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้จะเป็นการยกระดับการทำงานของกรมธนารักษ์ให้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ด้วยการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ โครงการ Lean Process กระบวนการจัดการเรื่องร้องเรียนให้ง่าย สะดวกรวดเร็ว ปัจจุบันกรมธนารักษ์เรามีเรื่องร้องเรียนค่อนข้างมาก เพราะว่าประชาชนที่เราดูแลเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศ ถ้าเรามีการจัดระบบให้ดี มีการเอาเทคโนโลยีมาใช้ มีการแบ่งหมวดหมู่ สามารถทำให้บางเรื่องจัดการได้เร็ว บางเรื่องก็มีประโยชน์ บางเรื่องก็คิดว่าเป็นการร้องเรียนที่สามารถตอบได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้ถ้าเรามีระบบนี้เกิดขึ้นมาจะทำให้งานของเราตอบสนองความต้องการประชาชนง่ายยิ่งขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น ประชาชนได้รับความพึงพอใจมากยิ่งขึ้น งานคั่งค้างจะน้อยลง โครงการที่สำคัญคือการจัดตั้งสำนักงานธนารักษ์ภาค ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่างานของเราเนี่ยค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็เข้ามากองอยู่ที่ส่วนกลางเยอะ เราจะกระจายอำนาจให้กับธนารักษ์ภาค เพื่อให้ธนารักษ์ภาคเนี่ยได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่หน้างานตามภาคต่างๆ ตรงนี้จะทำให้การทำงานง่ายขึ้น สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถทำงานได้อย่างสะดวก มั่นใจ ปลอดภัย แล้วก็สามารถตอบโจทย์ประชาชนลูกค้าของเราได้ดียิ่งขึ้น กลยุทธ์ Value ที่พวกเราจะร่วมกันขับเคลื่อนนี้จะทำให้พวกเราทำงานง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวดเร็วขึ้น จะมีเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ ที่จะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้พวกเราสามารถดำเนินภารกิจตามยุทธศาสตร์ของกรมในการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าทรัพย์สินของแผ่นดิน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เดินหน้าประเทศไทยสู่ความยั่งยืน มาร่วมกันขับเคลื่อนกรมธนารักษ์ของพวกเราให้เป็นกรมเพิ่มมูลค่าและคุณค่าทรัพย์สินของแผ่นดินด้วยกันนะครับ